สวัสดีครับ ผมช่างลุยรับสร้างบ้าน ภารกิจวันนี้เราจะสอนวิธีการอ่านแบบคานเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปคุยกับช่างรู้เรื่อง เริ่มต้นจากคาน จี บี หนึ่ง คือส่วนหนึ่งของโครงสร้างบ้านที่อยู่ด้านล่างระบบพื้น ติดตั้งอยู่เหนือเสาเข็มฐานรากและตอม่อคาน จี บี หนึ่ง จะมีหน้าตัดอยู่ที่ สิบห้าคูณสามสิบ เซนติเมตร ใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง ด้านบนจำนวน สอง เส้น ใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง ด้านล่างอีก สอง เส้น และเหล็กปลอก อาร์ บี หก มิลลิเมตร ระยะห่างของปลอก สิบห้า เซนติเมตร บี สี่ มีหน้าตัดอยู่ที่ สิบห้าคูณสี่สิบ เซนติเมตร เหล็กด้านบนใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง จำนวน สอง เส้น เหล็กด้านล่างใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง จำนวน สอง เส้น เหล็กปลอกใช้เป็น อาร์ บี หก มิลลิเมตร ระยะห่างของปลอก สิบห้า เซนติเมตร และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราได้หยิบยกมา สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทีมงานของเราด้วยนะครับ ผมช่างลุยรับสร้างบ้าน ทำงานด้วยความปราณีต เน้นความจริงใจ